ัสดีทุกคนเนาะเปิดมาเจอกนคลิปนี้ก็คือเข้าสิพผ้ากันมาล่อของกระปอมนั่นเองแต่ว่าบริมาของแต่กระปอมมาคูจุจีพร้อมแล้วก็ห้ามลงไปพร้อมหวังว่าคือสิได้แต่เบิ่งส่งแล้วคือสิบได้พระว่ายางลหล่อากระปอมสามโคกแล้วยังบมทันเจอจักตัวตอนนี้ก็น,นั่งพักผ่อนก่อนเพราะว่าหล่อมาตั้งแต่พูนในบานน้านก่อนยังบ่ทันเจอจนมาหอดหัวหน้า น้องใหม่ก็บอเห็นพรอะนอเห็นตึกเต่เขาเจ้ามหาได้บางทีหลายหนึ่งแต่บางเฮาคือสีวท่านเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้องใหม่ที่เขาเจ้าจูดกอไผ่นะ่ะฝนตกมาใส่เธอหนึ่งสองเอือมันก็นสิแตกหนงเขาเจ้าจกระพ้ากันมาหาแต่ว่าเฮานี่คือสีวท่านเดี๋ยวหายที่งานรอหากระป๋อมเพราะว่ากระป๋อมนี่มันต้องแดดแดดจักหน่อยมันจะออกเพราะว่ามันออกว่าพิงแดดเมื่อคืนนี้ฝนกระโต ม,กกมันก็เลยทรงพลเททางมือนีบ่มีแดดจ้าเป็นจะสะอ,อนดอกกระโดนเลยบุญงมามอีหรีลวนเต้มถีบอยู่กินกระแซบนิดอกกระโดนที่มันโมท่านบานวะปลายค้มสันล้อยางยางมันจะเก็ดโขดกนี่กระโดนอุ้ยจะมีสลาย น้ำอ <Net> ีห <hertz> ล um ีกันแดดออกมันต้องมีทีมงานว่าแดดมันบ่ออกติเมื่อวานนี่ฝนตก จะอ่อนงัวควายเขาเจ้าหลายแท้หลายว่าเต็มทุ่งนาแต่ว่าก็บ่แม่นงัวควายเจ้าเดียวเนาะหลายเจ้าปนกันยามแล้งคือจังซี่เขาเจ้าก็ปล่อยเ่เทื่อยามนานี่เขาเจ้าก็ผูกไว้แล้วก็หาหญ้ามันกินไปยางฮมซันเงคักแล้วโตบ่เห็นดอกกระปอมปานน่ะว่ามีลายปานน่ะ เ่อมาของว่เห็นพอโตหาวส่วนตั้งเต็มเมื่อวานวอนี้จ้อยปน่าว่าเห็นอยู่ทางท่าเินเชบเหมือนมาไปฉันเข้ากับยางโลท่าฮากระบอมกับฮาจำตาต้นใหม่อยู่กลางหน้ายังสิเลยส่วนไยเขาจจเอานื่องเอาที่เขาจจเอาไปขาย,ยานะเนื่ยเอาย่ากลางคืนอยู่แถวผู้เ่าววานมันก็บ่ค่อยมีปัญหาหรอ Đây đại đại tôi nằm chàng vô lộn nè mẹ tôi liyong sai vâng kapo uhm, hoặc <laughs> không có mùi hồng sai vâng vậy ông ăn ông nằm trong ăn cái mặt phải <cười> <cười> Một cả กินกาน่อยสำนันแล้วก็ปฟอมแถววานตัวตัวสำนิวสีนี่ตัวน่อยนะเธอเมียนไม่ยังหรอเมียใครวะโอ้ฟอมใคร เอ้ยไปเพรอครับตัวนี้น้อยนึ่งตักเยระซำของเกี่ยวของมานี่โหเห็้นจ้อยตะกยานะไปย่างไปคนเบื้องงานคนเขาอีกช่งมาร่งอกไอ้น้อยเนี่แต่ว่ากบอก ระปอมกับพ่มีจอยพากันหล่อแทดอกว่าโบาเห็นจากโตเลยเดี๋ยวสิไปหล่อหา,ากุฏิจีก่อนทิมงานเฮากับข่าวหานบิดแล้วแต่ว่าเฮามากับทิมงานใหม่จะเป็นสัตว์อึดกระปอมกระไรแต่ถามว่าตั้งใจหามันกับพ่อมีอยู่เลยเถวทานามเทยวในบ้าน,าน,าน,านมีแต่โตแบบไก่แบบไงแต่ว่าตั้งใจหาแทๆ บ่เห็นจากเจ้าจะอะไรกับปอมขีกาตัวหนึง่งน้อยๆเห็นบ่อีลาคายจุดจีทีมงานเขากับหาแถห้าว่าบอเห็นพูดยางไปหอดทงหน้าเบือ่อ่งพูแล้วก็ยางโค้งกลับมาเงี้ยบ่เออเอาคุดเป็นบ่เ้ย เจ้าแลยคุดมากับทีมงานสุดใหม่เห็นบอโอ้โหนี่โบไทไลนยหนึ่งเอ้าอีลาเอา <laughs> ออกมาปลาสะออนตั้งแต่ใบใหม่มันปงอะน,นะมีแต่อ่อนๆอ่อนๆมันจะเสียบแะ่สียบอันนี้ก็สิเมนตพักสังเดี๋ยวสิเก็บเมื่อกินกแล้วเกลีงน้องใหม่อันนี้คือพักสังถ้าเพื่อเคยกินพักสังก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนเดอ้อมรราชาเป็นจะไรแต่สําหรับเราแล้วแซ่บเอาไปกินเกลียงน้องใหม่กับก่อยกับปนกับแจ่วกิดเสีบแต่ว่าก่อนสิกินอีกเอาไปเผาไฟก่อนจังแซ่บเพราะว่าเมียุ้มสันใดน้องใหม่ ก็เลยว่าสิไใ้กินแกงน้องใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็หล่อหาคุดแมงจุดจีก่อน